โอเคครับผมมาต่อจาก Fortune Ox นั่นเองมา Fortune Mouse เลย จัดกันไปเลยครับ กับงบเบิ่มๆสักนิดนึงนะ สี่หมื่น สี่สิบ เค นะ ประมาณ สี่สิบ เค กำลังดีนะผมกับ Fortune Mouse นะ ผมว่าแตกดีกว่า แน่นอน มา จัดเลยครับผม ทุน สี่หมื่น bet พันหนึ่งนะ กดเองนักเลงพอเหมือนเดิมนะผม เกมนี้ต้องอาศัยแบบอาศัยดวงนิดนึงนะผม เพราะว่าไม่รู้มันวัดจากอะไรแต่โยนไม่โยน เฮ้ย แล้วมันโยนด้วยเว้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย โยนว่ะ โยนว่ะ ขอสวยๆนะ ขอสวยๆนะ ไอ้ลูกรัก โอเค ของามๆ ของามๆ เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห มาปุ๊บมันแตกเลยว่ะ มันแจกเลยว่ะท่านผู้ชม สามหมื่นนั้นหน่อๆไปเลยนะ โอ้โห มาปุ๊บกำไรหมื่นหกว่ะ กำไรหมื่นหกว่ะ เอาวะ เอาวะ ขออนุญาตเพิ่ม bet ไป bet พันห้าเลยแล้วกัน เฮ้ย ขอร้อง ขอร้อง ไอสัตว์ โอ้โห นึกว่าจะโยนอีกนะ เมื่อกี้นี่ตกใจเลยนะผม ก็ทุนประมาณนี้นี่ขอประมาณแบบ เขาเรียกว่าอะไร ขอประมาณแบบ เท่าสองเท่านี่พอแล้วนะ ขอแปดหมื่นอ่ะ น่าจะประมาณแปดหมื่นผมว่าได้อยู่นะ กับเกมเกมนี้นะ แต่ต้องต้องต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าแม่งมันจะโยนไม่โยนนะ อีหนูนรกตัวนี้นะ ไอ้เหี้ยแล้วตอนนี้คือแบบ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวสองหมื่นแล้วไอ้เหี้ยเกิน อุ้ย ไอ้อักษรจีนว่ะ ไอ้อักษรจีนว่ะ สามหมื่นนั่นเองนะ โอเค กลับมาเท่าทุนนะ สี่หมื่น ไปอีก ไปอีก ไปต่อ อย่าไปถอย อย่าไปถอย มันต้องแบบโยนแล้วเข้าตัว bet หนักนะ เนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งโยน มันโยนบ่อยกว่า Fortune Ox อีกนะ เอาจริงอะแม่งโยนบ่อยกว่า Fortune Ox อีก ไอ้เหี้ย อุ้ย วายอะไรก็ได้ หู ไอ้เหี้ย ตัวแพงสุด โอ้โห ไอ้เหี้ย แล้ว bet พันห้าได้นะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย โอ้รางวัลซุปเปอร์ละเหี้ยจุดเลยชุดใหญ่ไปแล้วอะแสนห้าไอ้สัตว์ โอ้โห ไอ้เหี้ยแจกแสนห้าว่ะ ไอ้เหี้ยเอาไงดีวะ พักหรือไปต่อดีท่านผู้ชม เอาไงดีวะ ผมว่าเหี้ยเดี๋ยวขอดูนะ ไอ้เหี้ยวายเอาได้วายแถวแรกวายตัวแพงสุดคูณสามได้สามตัวสามร้อยนะ ไอ้ตัวนี้หนึ่งร้อยนะ โอเค ผมว่าขออนุญาตไปต่อดีกว่านั่นเองนะ ขออนุญาตไปต่อนะ ผมว่ามันมาอยู่นะ เพิ่ม bet ไปเพิ่ม bet เอา มา เพิ่ม bet นะ ไปเลย ไอ้เหี้ยขอโยนเฮ้ย ไอ้เหี้ย bet สองพันโยน เกิน เกิน ขอร้องละ ขอร้องละ ไอ้ลูกป้า ไอ้ลูกป้าไอ้เหี้ยกูว่าจ่ายตัวถูกแน่เลยจังหวะนี้ ประทัดก็ได้ โอ้โอเค โอเคกำขี้ดีกว่ากำตดนั่นเองนะได้มาหมื่นแปดไม่เป็นไรได้มาหมื่นแปดไม่เป็นไรไม่คูณสิบไม่เป็นไร ก็ถือว่าโยนอ่ะท่านผู้ชมถือก็ถือว่าโยนนะครับเอาจริงอ่ะ แต่เอาจริงนะท่านผู้ชมได้ขนาดนี้ควรแบบพักเลยนะเอาจริงควรพักเลยไม่ควรไปต่อแบบผมนะอันนี้ผม ขออนุญาตไปต่ออีกนิดนึงนะผมรู้สึกว่ามันมานะเกมเกมนี้นะของวันนี้นะตามช่วงเวลาการแตกของกลุ่ม Lucky All Time นั่นเองนะ ในเว็บเว็บเดิมเลย เมกาขีดเกม ดอท ซี ซี นั่นเองแล้วก็แตกนอกอีกแล้วไอ้สัตว์ โอ้โหได้ชุดเล็กอีกสี่หมื่นนะตอนนี้สองแสนแล้วไอ้เหี้ย ทุนสี่หมื่นนะผู้ชมกดเองด้วย บอกเลย บึมบัมซัมเบ้ปังปังปังกะละมังซักผ้า รู้เรื่องกระเบื้องล้าวนี่จะเอาอะไรอีก <laughs> โอ้ยเหี้ยโคตรเอาวันนี้ Fortune Mouse บอกเลยตระกูล Fortune นี่ถ้าถ้ามันได้โยนนะไหลรัวๆบอกเลยไหลอย่างกับน้ำตก จริงๆไหลอย่างกับน้ำตก เฮ้ยไอ้เหี้ยมันโยนอีกแล้วโอ้โห ไอ้เหี้ยวันนี้เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย โยนอย่างบ่อยโยนอย่างที โยนอย่างนี้ก็แจกให้กูเถอะไอ้สัตว์คูณสิบด้วยโอ้ไม่ใช่คูณสิบรางวัลก้อนโต ไอ้ส่งสับสนสับสนกับ Fortune ออกนะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยหกหมื่นอะ โอ้โหสองแสนสี่ไอ้เหี้ยกำไรสองแสน พ่อมึงเถอะ ไอ้สัตว์ โอเคผมญาติถ้าสมมุติว่าต่ำกว่าสองแสนผมเลิกเล่นเลยแต่ถ้าไปมากกว่าสองแสนห้า ก็คือพัก โอเคนะผมตามนี้นะ เฮ้ย เฮ้ย มึงไอ้เหี้ยเกมติดบั๊กปะวะเอาจริงไอ้เหี้ยมันโยนถี่จนกูกลัวแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วแจกวายด้วยสามหมื่น ไอ้เหี้ยยังไงดีวะเนี่ยขอโยนอีกรอบนึงขอโยนอีกรอบนึง เอากูว่ากูไม่โยนละกูว่ากูพอเลยดีกว่าไอ้เหี้ยแม่งแตกนอกอีกสี่หมื่น โอ้ยเปิดนี้ได้เลิกเลยผมพอละไอ้เหี้ยเกินไปละสามแสนเปิดนี้ได้เลิกเลยเปิดนี้ได้เลิกพอแล้วผม ก็โอเคครับผมสำหรับวันนี้ครับผมนายก็หอมช่องสปีดหรือช่องวัยรุ่นสล็อตนะก็ขอจบการเล่นแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะผม คลิปหน้าเป็นคลิปอะไรเกมหน้าเป็นเกมอะไรก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไว้ได้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ